ข้อนี้ต้องระวังครับ
อืม
เรื่องนี้ต้องระวังมาก
เรื่องใหญ่อาจารย์ต้องลง
ผมมารู้ในภายหลังนี่เองว่าต้องระวังมากแต่ก่อนเราก็ได้ยินแต่พระพุทธเจ้าบอกแสดงธรรมด้วยความระวังด้วยความเคารพ เราก็ไม่เข้าใจถึงอรรถะหรอกว่าทำไมต้องระวังขนาดนั้นต้องเคารพขนาดนั้น พอมาจริงๆโอ้ นี่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบไปทำงานเขาแค่ขาดทุน
ครับ
เสียทรัพย์ อันนี้มันเสียชีวิตเลยนะ
ครับ
เพื่อหลงถ้าหลงทางนี้ไปยาวใช่ไหม
โอ้ อย่าโอ้
เสียทางวิญญาณนะพี่มันหมายถึงเสียชีวิตนะ
ครับ ใช่ครับมันกว่าฮะมันกว่า
ยิ่งกว่าเสียชีวิตเดี๋ยวผมว่าอาจารย์เพราะมัน ถ้า หมดจากชีวิตนี้นี่คือ
คือเราตายก็ตายก็จบเนี่ย
ถ้ายังไม่เข้าใจนี่ก็ไปดิ่งไปทาง
อ่า
โอ้โห
เลยครับ
เขาก็ไป
มันก็ ใช่
แล้วกว่าจะมารู้ตัวอีกทีไม่รู้เมื่อไหร่
ยากเลย
ก็ต้องรอพระพุทธเจ้าอ่ะเพราะว่าพระพุทธเจ้าถึงจะเห็นตรงนี้เราไง
ถ้าตายแล้วยากเลย อืมถึงจะเจอพวก
พระพุทธเจ้าจึงจะเห็นนานาธาตุญาณอินทริโยปริตญาณ
ครับ
กำหนดความยิ่งหย่อนของอินทรีย์ได้แล้วพระเจ้าก็จะเคลียร์ออกตรงนั้นพระเจ้าก็จะเปิดตรงนั้นเลยตรงที่เขาจะเดินโดดได้ โอ้โหแล้วการเจอพระพุทธเจ้า
แล้วต้อง ไม่ใช่เรื่องง่าย
ลองคิดดูดิเราต้องเกิดได้สามการ หนึ่งเป็นมนุษย์ด้วยเป็นสมาธิฐิ
ครับ
ด้วยอยู่ในที่กลางสองพระพุทธเจ้าต้องเกิดใน เวลาเดียวกับเราด้วย
มันต้องเกิดใกล้กันด้วย
แล้วก็พระพุทธเจ้าต้องโปรดเราเราต้องมีชีวิตก่อนหลังก็ไม่ได้ เจอกันโอ้โหลูกพี่แค่เกิดเป็นมนุษย์มันก็ยากพอแรงแล้ว
ครับ
แล้วไปเกิดอันนั้นก็ไป
ยากมากเลย
ถ้าเทียบกับเวลาของ
อืม
วัฏฏะอาจารย์มันแค่
ใช่มันก็ดีดนิ้วเองแป๊ดเอง
อืม
แฟนแลบ
ใช่
ยังช้ากว่าเลยมั้งผมว่า
ใช่ช้ากว่าบิ๊กเข้าใจถูกเพราะว่าการเวลาของวัฏฏะไม่ได้บ่งบอกว่าอายุเท่าไหร่
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การเรื่องแค่นี้เนี่ยมันจะรู้เรื่องไหมนี่
อืม
นี่ไม่ได้พูดเราพูดเล่นเลยนะ เพราะว่าถ้าลองขยาย จากโอ้พอพูดไปแล้วมันจะเข้าเรื่องที่คนเข้าใจไม่ได้ไม่พูดไปดีกว่า นะว่านะมันเนี่ยถ้าเราเข้าใจแบบนี้ซะว่าเรามันจริงๆ ไม่แปลกจักรวาลนี้เกิดจากสิ่งที่ไม่มีอะไร คนเจอแล้วเขาเลยเจอแล้ว
อืม
เกิดจากสิ่งที่มันไม่มีอะไรเป็นวัตถุด้วยซ้ำ
อ่า
เป็นมิติเดียว
เออ
เขาก็งงว่า แล้วทำไมมันสร้างได้ขนาดนี้ เขาก็เริ่มงงตัววิทยาศาสตร์ก็งงยังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้นะ
ครับ
มันเกิดจากสิ่งที่เป็นมิติเดียวคำว่ามิติเดียวนะคิดดีๆนะ
คือไม่มีความยาวไม่มีความกว้างเลย
แผ่นกระดาน
ชั่งน้ำหนักไม่ได้อะ
แผ่นราบๆอืม
จินตนาการไม่ออกเลยครับผม
แล้วเกิดมาเป็นเอกภพได้เป็นกาแล็กซี่ได้ แรงนั่นมาจากไหน แต่นี่ก็ว่ามั่นใจว่าเจ้าของเข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรเข้าใจเลยนะเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย <laughs> รู้เรื่องนี้มันจะรู้เรื่องนี้
ครับ
แต่ว่าเราบัญญัติไปนี่มันคน คงจะได้เถียงกันตายเนี่ย เพราะว่าถ้ามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้เกิดได้ ดังนั้นแหละบางทีชอบพูดหลุดๆไป ไม่ต้องให้มันมีตัวตนจริงๆหรอก ขอให้สร้างสังขารขึ้นมาในตรงนั้นเถอะมโนขึ้นมาก่อน แล้วมันเป็นเองแล้วมันมีเหตุมีผลมีตัวมีตนมีรูปมีร่างได้เลยเพราะอย่างนั้นทำไมคนคนเดียวทำคนให้เป็นร้อยคนได้อ้าว มันทำได้ยังไง ทำพระพุทธเจ้าตรัสเมื่อกี้แล้วก็
มโน
ทำคนคนเดียวให้เป็นร้อยคนก็ได้ทำคนร้อยคนให้เป็นคนคนเดียวก็ได้ทำที่มืดให้เป็นที่แจ้งทำที่แจ้งให้เป็นที่มืด
มโนปรากฏ
ไปฟังดูแล้ว แสดงว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องกฎพื้นฐานใช่ไหม พวกนี้มันธรรมดาไปเลย
หนูคิดว่าเป็นไปได้เยอะ
พระพุทธเจ้าเคยอธิบายด้วยเขาถามว่า
เพราะว่าเคยพิสูจน์กำลังของสมาธิเมื่อก่อนไม่เชื่อ
สมัยนี้ เดี๋ยวนี้มันก็
อันนี้มันก็
ไอโดนสมาธิ ถีบหน้าปากเบี้ยวอยู่หลายวันเลย
เมื่อก่อน อืมแต่เมื่อก่อนมันจะติด
โอ้สมัย ก่อนที่บวชกันใหม่ๆอ่ะ พระยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่มีแต่พระมีสมาธิ ลองอะไรกันแปลกๆหลวงพี่แต่บังเอิญหลวงพี่จะถือว่าโชคดีโชคร้ายไม่ได้เคยเห็นพวกนั้น
อืม
แค่ส่งจิตไปดึงกลับมา
แต่รุ่นผมนี่พอทันบ้างไม่ทันบ้างแต่รุ่นหลวงพ่อนี่เต็มๆเลยรุ่นผมนี่พอทันบ้างนะแบบจะเอานกจะเอาบอกนี่ดูนะผมจะเรียก
หงายหลังเลยตื่นเช้ามาบวม
ให้ดูนะ บอกกันแค่นี้เลยนะนั่งคุยกันให้ดูนะจะเรียกผู้หญิงคนนั้นมา
เท้าใหญ่
แล้วก็นั่ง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 คุยกันแล้วก็มีคนแล้วก็นั่งคุย
อืม
แป๊บเดียว ผู้หญิงคนนั้นเดินตึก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 เข้ามาเลย
อืม
บอกให้ดูนะมดโอ้ยมดรบกวนเยอะเกิน เรียกเขารู้ที่ ลองกันเหมือนกับเรื่องเล่นๆนะ ทีนี้เอามาพูดได้ที่ไหนแล้วมาพูดข้างนอกก็บ้าตายเลย มันรู้กันไม่กี่กลุ่มเท่านั้นเองเป็นกลุ่มเล็กๆที่อยู่ในกลุ่ม
ครับ
ทำไม่แปลก
ก็สังเกตดูแล้วว่าถ้ากลุ่มไหนทำเรื่องอะไรอ่ะมันจะมีอิทธิพลกับคนในกลุ่มอาจารย์
ใช่ใช่ก็เรียกธาตุ
เป็น ครับ
มันจะดึงกัน
ต้องการแบบเดียวกัน
มันจะธาตุมันจะไปกันธาตุถ้าไม่ธาตุไม่เหมือนกันไปพอไปฟังก็แล้วมันก็เดินหนีแล้วมันก็ไปนั่นที่อื่น